จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโรซี่ภรรยาของจิมป่วยหนักจนไม่สามารถทำงานได้ และเธอก็ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษาในครั้งนี้ เลยทำให้ภาระทั้งหมดนั้นต้องตกไปอยู่ที่จิมฝ่ายเดียว แต่จิมก็ไม่เคยยอมแพ้ และเขาก็ยอมทำทุกทางเพื่อภรรยา จนอยู่มาวันหนึ่งโรซี่ที่คิดว่าตัวเองเป็นภาระของจิม เธอเลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง ทั้งๆที่โรซี่ยังทำการรักษาตัวเองไม่เสร็จ สวัสดีครับพวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Assault on Wall Street อัดแค้นถล่ม Wall Street และหนังเรื่องนี้จะสนุกและมันขนาดไหน และเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะจบและลงเอยยังไง เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดฉากมาที่การประชุมเรื่องหุ้นของสแตนคอปที่ดูเหมือนจะจมดิ่งลง จนทำให้สแตนคอปตัดสินใจรักษาบริษัทหลักไว้ โดยที่เขาต้องการทิ้งใบรับรองในตลาดหุ้นทั้งหมด โดยอ้างถึงความรับผิดชอบของเขาว่าจะต้องเริ่มและจบที่หุ้นส่วนและผู้ถือหุ้น แถมยังบอกอีกว่าพวกนักลงทุนเล่นพนันย่อมเป็นความเสี่ยงที่เขารับได้ และพวกนั้นก็ไม่เคยบ่นที่ได้เงินหรือเสียเงินจากตลาดหุ้น เมื่อลูกน้องสองคนได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมาก โดยบอกว่าที่พูดแบบนั้นมันเป็นเหมือนหายนะของบริษัท แต่ทั้งสองเนี่ยก็จำเป็นต้องทำตามที่สแตนคอปบอกนะครับ จากนั้นพวกเขาก็เดินไปยังห้องบริการลูกค้า ซึ่งภายในห้องก็มีเสียงโทรศัพท์และคนคุยกันตลอดเวลา ก่อนที่เขานั้นจะแจ้งพนักงานไปว่าทุกคนจะได้เงินเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ หากสามารถเชิญชวนอสังหาริมทรัพย์มาลงทุนให้ได้มากที่สุด และขณะที่พนักงานกำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อต้องการเพิ่มโบนัสของตัวเองจากยอดขายให้ได้มากที่สุดอยู่นั้น ภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โรซี่ก็กำลังอยู่ภายในเครื่องเอ็กซเรย์สมอง ซึ่งหมอเนี่ยก็ได้แจ้งข่าวดีกับเธอว่าเนื้องอกในสมองของเธอตอนนี้มันไม่มีแล้ว แต่ว่าท่าทางของจิมสามีของโรซี่เนี่ยก็ยังกังวลอยู่นะครับ เพราะเขาคิดว่ามันต้องมีข่าวร้ายแน่ๆ เขาเลยถามถึงข่าวร้ายกับหมอไป แต่หมอก็บอกว่ามันไม่ใช่ข่าวร้ายเสียทีเดียว แต่มันก็น้อยกว่าข่าวดี เพราะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเนื้องอกแล้ว แต่ต่อมนั้นมันก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ จิมเลยถามหมอต่อไปว่าเขาต้องทำยังไงต่อ ซึ่งหมอเนี่ยก็บอกนะครับว่าโรซี่ต้องฉีดฮอร์โมนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเพื่อสร้างสมดุลให้กับตัวเธอเอง แถมโรซี่เนี่ยยังมีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงด้วย ดังนั้นเธอจำเป็นต้องรักษาเบาหวานควบคู่ไปด้วย และพอทั้งคู่ถามถึงการมีลูกในอนาคต หมอก็ไม่แนะนำให้มีลูกตอนนี้นะครับ เพราะว่าควรจะรักษาโรซี่ให้ดีขึ้นก่อน นอกจากนี้หมอยังแนะนำการรักษารูปแบบใหม่ที่ผู้ป่วยสามารถตอบสนองได้ดี และจิมก็ได้ให้ภรรยาเข้าร่วมโครงการนี้ทันที พอตรวจเสร็จทั้งคู่ก็เดินออกมาจ่ายค่ารักษาพยาบาล ซึ่งเจ้าหน้าที่ด้านการเงินก็ได้แจ้งกับจิมไปว่าประกันการรักษาของโรซี่นั้นอยู่ในช่วงจำกัดวงเงินในการรักษา คือเมื่อจ่ายค่ารักษาจนอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ประกันก็จะหยุดจ่ายค่ารักษาพยาบาลทันที แต่จิมก็คิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน เจ้าหน้าที่เลยให้จิมไปติดต่อที่บริษัทประกันเอาเอง แต่ถ้าตอนนี้จิมไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาล เจ้าหน้าที่ก็จะไม่สามารถนัดรอบการรักษาครั้งต่อไปให้กับโรซี่ได้พอโรซี่ได้ยินแบบนั้น เธอเลยบอกไปว่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรมานัดเอง แต่จิมที่อยากให้ภรรยาได้รับการรักษาต่อ เขาเลยใช้บัตรเงินเก็บก้อนสุดท้าย จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับเธอไป เมื่อถึงบ้านเขาก็โทรไปสอบถามบริษัททันทีนะครับ และภายในห้องนอนโรซี่ที่เสียใจก็ได้ร้องไห้ออกมา และจิมก็ได้เข้าไปกอดเธอไว้ และบอกว่าทั้งหมดนี้มันเปล่าประโยชน์ เธอไม่สามารถทำงานได้ แถมยังป่วยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้จิมต้องทำงานหนักอยู่คนเดียวนะครับแต่จิมก็ยังยืนยันว่าเขาทำเพื่อโรซี่และต้องการทำเพื่อเรา และเขาก็จะใช้เงินเก็บที่เขามีรักษาให้เธอหายจนได้ เช้าวันต่อมาจิมก็ไปทำงานรักษาความปลอดภัย และเขาก็ได้เล่าเรื่องการจำกัดวงเงินของประกันให้ชอนฟัง เมื่อถึงตอนเที่ยงจิมก็โทรไปหาโรเบิร์ต คนที่เขาเอาเงินไปลงทุนด้วยในตลาดหุ้น แต่ทั้งคู่นั้นก็คุยกันยังไม่รู้เรื่อง สัญญาณก็ได้ขาดหายไปจากนั้นจิมและชอนก็ได้มากินข้าวกับเฟสและแฟรงค์และในการพูดคุยในครั้งนี้ มันก็ทำให้เฟสและแฟรงค์รู้เรื่องราวของโรซี่ พวกเขาเลยบอกกับจิมไปว่าเธอเป็นคนที่เข้มแข็งก่อนจะให้กำลังใจกับจิมไป เมื่อจิมกลับมาถึงบ้านโรซี่ก็สังเกตเห็นถึงความกังวลของจิม เพราะว่าจิมต้องเจอเรื่องเงินอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้เช้าวันต่อมาจิมก็ได้พาโรซี่ไปโรงพยาบาล ฉีดฮอร์โมน จ่ายเงิน และไปที่คลินิก ซึ่งพวกเขาก็ทำแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าวนอยู่แบบนั้น จนมาถึงวันที่จิมนัดคุยกับโรเบิร์ต ซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยก็บอกถึงสถานะเงินลงทุนของจิม ว่าขณะนี้ใบหุ้นของจิมนั้นกำลังถูกสอบสวนอยู่ เลยทำให้ทั้งคู่นั้นคุยกันอย่างหนักหน่วง เนื่องจากว่าจิมเนี่ยจะไม่สามารถใช้เงินเขาได้ และเขาก็อยากใช้เงินนั่นตอนนี้เพื่อเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับโรซี่ แต่โรเบิร์ตก็บอกว่าเขาไม่สามารถให้เงินได้ในขณะนี้ และเขาก็จะให้คำตอบต่อไป และหนังก็ตัดมาที่บริษัทสแตนคอปที่กำลังดีใจที่ยอดขายขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคามันก็ดันตกลงซะงั้น และในขณะเดียวกันลูกค้าก็เริ่มสงสัยเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของบริษัทนี้แล้ว และหนังก็ได้ตัดมาที่บ้านของจิม เขาก็ได้กลับมาบ้านหลังจากเลิกงาน และขณะที่โรซี่นั่งมองเอกสารที่ส่งมาที่บ้าน จิมก็ไม่อยากให้โรซี่รับรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะเขาไม่อยากให้เธอกังวลเรื่องนี้ และทันทีที่เขาเปิดอ่านจดหมายจากการลงทุน เขาก็เพิ่งรู้ว่านั่นคือจดหมายให้เขาจ่ายเงินค่าเสียหาย หกหมื่น ดอลลาร์ จากการที่โรเบิร์ตนำเงินเขาไปลงทุน ซึ่งจิมที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเจอ เขาเลยโทรไปหาโรเบิร์ต และต้องการจะฟ้องโรเบิร์ตในเรื่องนี้ เช้าวันต่อมาจิมก็ได้เข้าไปปรึกษาทนายความถึงเรื่องที่เขาเจอ ซึ่งทนายความเนี่ยก็ได้ขอเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เพื่อจัดการเรื่องนี้ให้ แต่ตอนนี้จิมก็ไม่มีเงินเหลืออยู่แล้วนะครับ จากนั้นจิมก็ได้ไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนตามเคย ก่อนที่เขานั้นจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เพื่อนฟัง และเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องการจะช่วยเหลือจิม แต่จิมก็ได้ปฏิเสธไปนะครับ และตอนนั้นชอนก็ได้บอกกับจิมไปว่าเขาไม่มีภาระ ไม่มีลูก ไม่มีแฟน ดังนั้นเขาสามารถให้จิมยืมเงินได้ จิมเลยทำการยืมเงินของชอนไปจ่ายค่าทนายความในครั้งนี้ แต่จิมก็ไม่ยอมแพ้อยู่แค่นั้นนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ไปที่ธนาคารเพื่อจะขอกู้เงินเพิ่ม แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยก็ไม่สามารถให้จิมกู้เงินได้ เพราะจิมมีหนี้สินอยู่เป็นจำนวนมาก ธนาคารเลยแนะนำให้เขาขายบ้าน หรือขอยื่นเป็นบุคคลล้มละลาย พอจิมได้ยินแบบนั้นเขาก็โมโหมากนะครับ และหนังก็ตัดมาที่โรงพยาบาล แต่เขาก็ยังไม่ยอมบอกทุกเรื่องที่เขาเจอกับโรซี่ และเขาก็นำเงินไปจ่ายค่าทนาย เพื่อหวังจะให้ทนายช่วย ซึ่งทนายเนี่ยก็มีทางเลือกให้ไม่มาก แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับ เพราะเขาต้องการจะปรึกษามาวูดผู้ช่วยอัยการเขตก่อน แต่เลขาก็ดันแจ้งว่ามาวูดไม่ว่าง แม้ว่าจิมจะนัดมาวูดไว้แล้วถึงสองวันก็ตาม และขณะนั้นมาวูดก็กำลังเดินมาด้วยหน้าตาที่เคร่งเครียด ซึ่งจิมได้เห็นแบบนั้น เขาก็ต้องการจะเข้าไปหามาวูด แต่เลขาเนี่ยก็ไม่ยอม พร้อมบอกว่าอย่าให้ฉันต้องเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัยนะ พอจิมได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และตอบกลับไปว่าผมนี่แหละพนักงานรักษาความปลอดภัย และจิมก็เดินออกมาด้วยความโมโหและสิ้นหวัง เหมือนกับชีวิตเขาเดินมาถึงทางตันแล้ว จากนั้นจิมเลยไปหาชอนที่ริมน้ำ พอชอนเห็นความสิ้นหวังที่จิมแสดงออกมา เขาเลยบอกกับจิมไปว่าไม่ต้องคิดมากเรื่องเงินที่จะเอามาคืนเขา จากนั้นจิมก็กลับมาบ้านและพาโรซี่ไปโรงพยาบาล ซึ่งโรซี่เนี่ยก็รู้ว่าจิมกำลังเครียดกับทุกอย่างรอบๆตัว และโรซี่เองก็ร้องไห้ทุกครั้งที่เห็นแบบนั้นนะครับ เพราะเธอคิดว่าเธอเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น และจิมก็พาโรซี่ไปโรงพยาบาลและคลินิก ซึ่งเขาก็ทำแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อช่วยภรรยาเขาไว้ จนถึงตอนนี้ทุกอย่างมันก็พังไม่เป็นท่าหมดแล้ว แต่เขาก็ยังทำตัวปกติ และในครั้งนี้พอจิมพาโรซี่ไปหาหมอตามนัด เธอก็ได้ยกเลิกนัดหมอแล้ว พอเธอรู้เรื่องทุกอย่างที่จิมกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งจิมก็ได้บอกกับโรซี่ไปว่า ตอนนี้เขายังเหลือทางสุดท้าย นั่นก็คือการขายบ้าน แต่เขาจะขายได้ยังไง ในเมื่อมีจดหมายมาถึงเขาว่าบ้านเขากำลังจะถูกยึด จิมเลยโทรไปปรึกษากับทนาย แต่ทนายก็ได้บอกว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว แถมบริษัทก็ล้มละลาย ไม่มีที่ให้จิมไปฟ้องอีกต่อไป และทนายเนี่ยก็ได้แนะนำให้จิมจ่ายเงินค่าเสียหาย หกหมื่น ดอลลาร์เพื่อจบเรื่องนี้ทั้งหมด แต่ตอนนี้จิมก็ไม่รู้จะหาเงิน หกหมื่น มาจากไหนนะครับ ในเมื่อบ้านคือที่พึ่งสุดท้ายของเขา แต่ตอนนี้มันก็กำลังจะโดนยึด ซึ่งโรซี่ที่รู้แบบนั้น เธอก็เอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นเพราะเธอป่วย เลยทำให้จิมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ วันต่อมาเมื่อจิมมาทำงานตามปกติแอนนี่เจ้านายก็เรียกจิมไปพบ เนื่องจากทางบริษัทได้รับจดหมายถึงการที่จิมเป็นหนี้ และเขาก็ต้องการอายัดเงินเดือนของจิมเพื่อจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด และจิมก็จะได้รับเงินเดือนแค่เดือนละแปดร้อยเหรียญเท่านั้น ซึ่งนั่นมันก็จะไม่พอสำหรับค่ารักษาของโรซี่ แต่แอนนี่เนี่ยก็จะยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับบริษัทเขาไม่ได้ เขาเลยต้องให้จิมออกจากงาน และให้เงินชดเชย และเงินค่าทำงานล่วงเวลากับจิมแทน ซึ่งจิมที่สิ้นหวังอยู่แล้ว ตอนนี้เขาก็ยิ่งสิ้นหวังเข้าไปใหญ่นะครับ และหนังก็ตัดกลับมาที่โรซี่ เธอก็กำลังพับผ้าและทำความสะอาดบ้านทุกอย่างให้เรียบร้อย เพราะเธอคิดว่าเธอคือต้นเหตุของทุกอย่าง เธอเลยเขียนจดหมายลาจิมไว้พร้อมกับแหวน เพราะเธอนั้นอยากให้จิมเก็บมันไว้ และเธอก็เดินไปที่ห้องนอนของเธอเพื่อจบชีวิตตัวเองลงด้วยการใช้มีดกรีดแขนตัวเอง ส่วนทางด้านชอนเขาก็เป็นห่วงจิมมากๆ หลังจากที่รู้ว่าจิมต้องออกจากงาน เมื่อจิมกลับมาถึงบ้านเขาก็เรียกหาโรซี่ และเขาก็เจอจดหมายกับแหวนของเธอ พอขึ้นไปดูที่ห้องนอนก็เห็นว่าเธอนั้นนอนแน่นิ่งและเสียชีวิตไปแล้ว เขาเลยโทรไปแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่างสิ้นหวัง และมันก็ทำให้ชีวิตของจิมไม่เหลืออะไรอีกแล้วในตอนนี้ นอกจากความแค้นที่เขามีต่อทุกคนที่มีส่วนทำให้ภรรยาเขาต้องตาย และขณะที่เจ้าหน้าที่มาจัดการศพของโรซี่ จิมก็นั่งอย่างใจลอยแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เมื่อถึงตอนงานศพเขาก็นั่งอยู่แบบนั้น และแม้ว่างานจะเสร็จสิ้นไปแล้ว แต่เขาก็ร้องไห้อยู่แบบนั้นเหมือนเดิม เมื่อเขากลับมาที่บ้าน ขณะที่เพื่อนเขา ชอน เฟสและแฟรงค์พยายามติดต่อเขา เขาก็ไม่รับสายแต่อย่างใด ซึ่งจิมเนี่ยก็ใช้ชีวิตเดินไปมาอย่างไร้จุดหมาย จนวันหนึ่งเขามาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่ง และพอมองเข้าไปในร้าน เขาก็เจอกับมาวูดกำลังดื่มฉลองกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน และไม่นานเสียงนั้นก็กลับมาดังในหัวเขา และมันก็เป็นเสียงของเลขาที่บอกกับจิมว่ามาวูดไม่ว่างที่จะคุยกับเขาเพราะกำลังยุ่งอยู่ ซึ่งจิมก็ยืนจ้องแบบนั้นจนงานเลิก เมื่อมาวูดเดินออกมา เขาก็เข้าไปเผชิญหน้ากับมาวูดและเขาก็ต้องการถามว่าทำไมไม่ว่างคุยกับเขา และจิมก็ได้บอกกับมาวูดถึงการสูญเสียทั้งหมดไป ว่าเขาสูญเสียทั้งเงินเก็บ บ้าน งาน และก็ภรรยา แต่มาวูดเนี่ยก็ได้บอกว่าเรื่องทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่เพราะเขา และมาวูดก็พยายามจะสั่งสอนจิม แต่จิมก็ได้สะบัดมือมาวูดออก จนทำให้มาวูดเสียหลัก และโดนรถชนเข้าเต็มๆจนหน้านิ่งไป ซึ่งจิมที่ตกใจเขาก็รีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้น หลังกลับมาที่บ้าน จิมก็เห็นข่าวการตายของมาวูดที่หน้าหนังสือพิมพ์ และจิมเนี่ยก็เหมือนจะรู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรต่อไป เพราะเขานั้นต้องการจะแก้แค้นทุกคนที่ทำให้ชีวิตเขาและภรรยาลงเอยแบบนี้ เขาเลยเริ่มศึกษาเรียนรู้ถึงผู้คนที่เกี่ยวข้อง และวางแผนในสิ่งที่เขาจะทำ จากนั้นเขาก็ออกเดินทางเพื่อหาบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังมองหา โดยเริ่มจากการเปิดฟังเสียงที่ทางธนาคารได้ฝากข้อความเสียงมาถึงเขา เช้าวันต่อมาธนาคารก็จะเข้ามายึดบ้านของจิม ซึ่งจิมเนี่ยก็ได้เก็บของบางอย่างที่จำเป็นต่อการทำภารกิจของเขา ก่อนที่เขานั้นจะตัดสินใจออกจากบ้านไปพร้อมเอกสารและปืน จากนั้นจิมก็เข้าไปพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง แต่ขณะที่ชอนโทรหาเขา เขาก็ได้รับสายจากชอน ซึ่งทั้งชอนเฟสและแฟรงก์ก็ได้ให้กำลังใจจิมที่เขาต้องเสียภรรยาไป แต่ว่าจิมเนี่ยก็ได้ขอเวลาทำอะไรบางอย่างก่อนนะครับ ต่อมาจิมก็ได้ไปซื้อระเบิดและปืน ก่อนที่จิมนั้นจะมาฝึกยิงปืน เดินทาง ดูแผนที่ สถานที่ รวมถึงบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งคนแรกที่จัดการนั่นก็คือรองประธานบริษัทขาหุ้น และทันทีที่เจอจิมก็จัดการยิงมันจนตายคาที่ ซึ่งที่จริงแล้วจิมก็ไม่อยากทำแบบนั้น แต่พอต้องการแก้แค้น เขาเลยเริ่มคิดบัญชีกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด โดยการฆ่าเป้าหมายไปทีละคน คนแล้วคนเล่าไม่เคยพลาด แต่ขณะที่สแตนคอปเห็นข่าวในรายการทีวีเรื่อยๆ มันก็ทำให้เขาจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยส่วนตัวมาคุ้มกันตัวเขาเพิ่ม และแล้ววันที่เพื่อนๆรอคอยก็มาถึง พอจิมได้กลับมากินข้าวกับเพื่อนอีกครั้ง แต่จิมก็ได้พูดถึงเรื่องที่เขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่น พอทุกที่ในเมืองนี้มันทำให้เขานึกถึงภรรยาเขา และภายในหน้าหนังสือพิมพ์ก็ได้ออกข่าวการฆาตกรรม ซึ่งเฟสและแฟรงค์ที่ทำงานเป็นตำรวจก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเขาจับฆาตกรได้ พวกเขาคงได้เลื่อนขั้นอย่างแน่นอน จิมเลยพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวเขาจะช่วยพวกนายเอง เพราะเขานี่แหละคือฆาตกร แต่ทุกคนก็คิดว่ามันเป็นมุกที่จิมพูดเล่นๆนะครับ ซึ่งจิมเนี่ยได้ทำทุกอย่างเพื่อฆ่า โดยที่เขานั้นได้ปลอมตัวเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย เพื่อต้องการสำรวจแผนที่ข้างในบริษัทสแตนคอปจนวันหนึ่งเขาก็มาเจอเข้ากับโรเบิร์ตอีกครั้ง ก่อนที่โรเบิร์ตนั้นจะเสนอการลงทุนรูปแบบใหม่ให้กับจิม และเขาก็ได้ให้นามบัตรใหม่กับจิมไป และหนังก็ตัดมาที่ห้องของจิมที่กำลังฟังวิทยุอยู่ ก็ได้มีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาเล่าถึงการฆาตกรรมของบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของตลาดหุ้นว่าเขาเห็นด้วยและดีใจที่คนเหล่านั้นตาย เพราะพวกนั้นโกงเงินคนอื่น และทำให้หลายคนล้มละลาย เช้าวันต่อมาเหมือนวันนี้เนี่ยจะเป็นภารกิจสำคัญมาก ซึ่งจิมก็ได้ใส่สูทและเก็บของทุกอย่างออกจากโรงแรมไป และทันทีที่เขาออกจากโรงแรม เขาก็ทำลายหลักฐานโดยการเผาทุกอย่างที่เอามา เหลือไว้แค่ระเบิดและปืนเท่านั้น จากนั้นจิมก็โทรไปหาโรเบิร์ตและนัดโรเบิร์ตออกมา โดยหลอกว่าเขาต้องการลงทุนเพิ่ม และจิมก็ได้จัดการยิงโรเบิร์ตทิ้ง ซึ่งมันก็ทำให้ผู้คนแตกตื่น และก็มีหลายคนที่ออกมาดูทางหน้าต่าง แต่ทุกคนที่ออกมาจิมก็จะฆ่าทุกคนที่มีโอกาสเห็นเขา ซึ่งเขาก็จัดการฆ่าคนแล้วคนเล่าโดยไม่ปราณีใคร พอยิงเสร็จเขาก็เผาปืนยาวเพื่อทำลายหลักฐานทิ้ง และเหลือไว้แค่ปืนสั้น ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายคนสุดท้ายของจิมนั่นก็คือสแตนคอปเขาเลยลงไปในที่เกิดเหตุแบบหน้าตาเฉย ก่อนที่เขานั้นจะหยิบหน้ากากสีขาวมาใส่ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครสนใจเขา เพราะเขาได้เบนความสนใจไปที่การฆ่าคนแบบไม่ปราณีแล้ว จากนั้นเขาก็ได้บุกไปหาสแตนคอปและจัดการยิงทุกคนที่ขวางหน้า ก่อนที่เขานั้นจะใช้ระเบิดจัดการในห้องทำงานใหญ่ และจิมก็ได้ยิงซ้ำเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าทุกคนนั้นตายแล้ว จนทำให้ทุกคนในห้องนั้นโดนฆ่าตายทั้งหมด แต่เขาก็ปล่อยให้รอดไปได้หนึ่งคน เพราะคนนั้นมีภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่ และในที่สุดจิมก็มาถึงห้องทำงานของสแตนคอปและขณะที่สแตนคอปกำลังดูข่าวเรื่องการฆาตกรรมอยู่นั้น จิมก็เดินเข้าไปเพื่อจะจัดการสแตนคอปแต่ลูกน้องของมันที่เห็นจิมก่อนก็ได้ยิงเข้ามาที่แขนของจิม จิมเลยยิงตอบโต้กลับไป จนทำให้พนักงานรักษาความปลอดภัยคนนั้นตายคาที่ เมื่อจัดการเสร็จจิมก็เปิดประตูเข้าไปหาสแตนคอปและไล่เลขาที่เป็นผู้หญิงออกไป และตอนนี้ภายในห้องก็มีแค่สแตนคอปและจิมสองคน ซึ่งจิมก็รู้ทุกอย่างที่สแตนคอปทำเพราะเขาเฝ้ามองสแตนคอปอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่จิมนั้นจะถามสแตนคอปไปว่าทำไมเขาถึงควรปล่อยสแตนคอปไป สแตนคอปเลยบอกว่าไม่มีคนรวยคนไหนที่ไม่โกงหรอก และสแตนคอปมันก็ได้พล่ามไปเรื่อยๆ และตอนนั้นจิมก็นั่งมองตำรวจที่กำลังขึ้นมาที่นี่จากกล้องวงจรปิด ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้ดีว่าเขาจะรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ยังไง เขาเลยปล่อยให้สแตนคอปพูดไปเรื่อยๆ ก่อนที่เขานั้นจะเอารูปโรซี่ที่พกติดตัวตลอดเวลาออกมาให้สแตนคอปดู ก่อนที่เขานั้นจะวางปืนและออกอุบายให้สแตนคอปจับปืนขึ้นมา และขณะที่ตำรวจกำลังมาถึงที่นี่สแตนคอปก็ได้ยิงจิม แต่ปืนนั้นมันก็ไม่มีกระสุนเหลืออยู่แล้วนะครับ พอตำรวจเข้ามาถึงก็เห็นว่าสแตนคอปกำลังเล็งปืนไปที่จิม ตำรวจเลยเข้าจัดการกับสแตนคอปทันที พอตำรวจคิดว่าสแตนคอปคือฆาตกร พวกเขาเลยจัดการยิงสแตนคอปทิ้ง และเข้าไปช่วยเหลือจิมทันที และจิมก็ถูกพาตัวลงมาด้านล่าง และเขาก็แกล้งทำเป็นผู้บาดเจ็บ แต่ตำรวจที่อยู่ด้านล่างนั้นก็คือเฟสและแฟรงค์เพื่อนเขา เขาเลยเดินออกมาและหันไปมองเพื่อน ก่อนที่เขาจะเดินจากไป และหนังเรื่อง Assault on Wall Street อัดแค้นถล่ม Wall Street ก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับ สรุปแล้วจิมก็ต้องการแก้แค้นให้กับภรรยาที่ต้องจบชีวิตลง เพราะเขาถูกพวกนายหน้าค้าหุ้นโกง จนเขาไม่มีเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่อ แต่สุดท้ายแล้วจิมก็สามารถจัดการคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ โดยที่เขานั้นไม่ต้องไปติดคุก และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดศูนย์ คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก่อนจากกัน หากใครที่ชื่นชอบการสปอยของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเรา ปั๊กสตูดิโอ